Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็บาบี้ฝากกดติดตามด้วยนะ ช่องของเรานะคะ เป็นอันดับหนึ่งเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับมาปัญหารักสามเศร้า แล้วก็ twin flame soulmate นะคะ ก็เดือนนี้นะเป็นเดือนสุดท้ายนะคะ ที่บาบี้จะให้โปร สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โปร สองพันยี่สิบสี่ คือโปรโปร Early Bird นะคะสำหรับคนที่อยากผูกจิตผูกรักดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ก็ ใครที่อยากทำนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะ เป็นเดือนสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะบาบี้จะ เพอ ปรับเป็นราคาเต็มนะคะ นี่บาบี้บอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่เคยถามโปรมา แล้วก็อาจจะไม่ได้ราคาเดิมแล้ว อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะบี้จำกัดแค่ ยี่สิบ ท่านนะคะ ยี่สิบ ท่านนะ ก็ใครที่สนใจอยากได้โปรเดิมนะคะ สามารถผ่อนจ่ายได้หรือว่ามาจำจองไว้ก่อนได้นะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีสลิปในเดือนนี้แล้ว หรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นลูกค้าใหม่แล้วนะคะ พี่ขออนุญาตปรับเป็นราคา สองพันยี่สิบห้า นะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ให้รีบมาในเดือนนี้เลย แล้วเดือนนี้นะคะบาบี้มีของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือ ถ้าใครที่แบบ อยากที่จะซื้อเครื่องราง หรืออยากที่จะแบบว่า เอ่อ ดูดวงนะคะ โปรสองแถมหนึ่งนะคะ ค้าเครื่องรางได้นี่เลยนะคะ มีเพนดูลัมด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ เป็นของขวัญวันปีใหม่หนึ่งปีจัดครั้งหนึ่งนะคะ เท่านั้นนะ จำกัดนะคะ แค่ยี่สิบคนเท่านั้นนะคะ แค่ยี่สิบคนเท่านั้นนะคะ ในเดือนนี้ เพราะว่า ถ้าแถถ้าแถมหมดก็ไม่ไหวนะคะ อาจจะให้ถึงสิ้นเดือน ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูตามอารมณ์ก่อนนะว่าของแถมแบบคนสนใจเยอะแค่ไหน แล้วก็ของแถมมันยังมีอยู่ไหมประมาณนี้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ทักมาทันก็จะได้แถมละกัน แต่ถ้าของแถมหมดวิขออนุญาตปิดรับนะคะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนด้วย เพราะว่าคือถ้าทักมาเยอะเกินไปวิก็แถมให้ทุกคนไม่ไหวนะคะ เพราะว่าของแถมก็คือมูลค่าเป็นพันเลยนะคะ คือจะแถมให้ทุกคนก็ไม่ไหวดังนั้น ก็รีบทักมาก่อนก็ได้นะคะ รอเงินเดือนออกหรือว่าจะมัดจำผ่อนจ่ายไว้ก่อนก็ได้ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะสำหรับโปรนี้นะคะ โอเคนะคะ random คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่ random reading คลิปนี้ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ random reading คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ random reading คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ถึงกับถอนหายใจเลยทีเดียว random ไพ่อยากบอกอะไรขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Queen of Cups The High Priestess นะคะ King of Swords พลังงานของรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคุณรอคอยนะคะ รอการชัดเจนนะคะ รอความชัดเจนจาก คนคนหนึ่งนะคะ หรืออาจจะรอในเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รอ ขอคืนดี หรือว่ารอให้คนคนนั้นหย่ากับ คนของเขานะคะ ถ้าเขาแบบถึงขั้นแต่งงานมีแฟนหรือมีภรรยาแล้ว หรืออาจจะรอให้เขาเลิกกับแฟนนะคะ คือแต่คุณก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คนคนนั้นบอกกับคุณน่ะ คือมัน มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อย่างเช่นการที่เขาบอกกับคุณว่า เขาจะไปจบกับคนคนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ คือดูท่าทางแล้วมันก็แทบจะไม่มีวี่แววอะไรเลยนะคะ ในการที่เขาจะไปจบกับคนคนนั้น คือเหมือนดู ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ ไม่จบกับคนคนนั้นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ดูเหมือนแบบ มัน มันไม่ชัดเจนนะ มันคลับคล้ายคลับคาแบบมันงงๆนะคะว่า เอ๊ะ เขาจะไปจบกันจริงๆไหมนะคะ เจ็ดดาบมันก็คือไพ่ของการ ทำอะไรลับหลังนะคะ คือ ตอนเนี้ยความสัมพันธ์ที่คุณคบกันเนี่ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์รักซ้อนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่มีชื่อเรียก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกัน สมมติว่าคุณอยู่ในสถานะที่เป็นตัวจริง คุณอาจจะมีความ รอคอยการหย่าร้างก็ได้นะคะ กับคนของคุณนะคะว่า เอ๊ะ คือเมื่อไหร่จะหย่าร้างกันนะคะ หย่าร้างกันเลิก เลิกลากันไปนะคะ แบบ แต่ตอนนี้คือคุณอาจจะกำลังฟ้องหย่าอยู่ แต่แบบเหมือนยังหา ยังหาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังหาหลักฐานไม่ได้ว่า ว่าแฟนของคุณแบบมี มีบุคคลที่สาม อะไรอย่างเงี้ย ยัง ยังไม่ชัดเจนว่า คนของคุณเนี่ยนอกใจจริงๆ บางทีมัน ด้วยคนของคุณเขาอาจจะแบบไม่ยอมหย่านะคะ พอเขาไม่ยอมหย่าปุ๊บ ความสัมพันธ์มันก็ กลายเป็นว่ามันคาราคาซังอ่ะ อืม แทนที่จะได้แบบ ชัดเจนมาเลยว่าจะเอายังไงอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็ยังคาราคาซังอยู่นะคะ ไพ่ สี่ถ้วยนะคะ หรืออาจจะแบบคุณอยากจะให้เขาเนี่ย ไปเลิกนะคะ ไปจบกับกับคนของเขานะ แต่ เขาก็เขาก็เหมือนแบบ ให้คุณรอคอยเวลา แล้วก็ ยังไม่ได้แบบ ชัดเจน ชัดเจนอะไรกับคุณอย่างเงี้ย ว่าจะเอายังไงนะคะ ให้คุณรอคอยเวลาไป แล้วก็แบบ เหมือนมันมันขึ้นมาว่าเหมือนแบบ มันยังไม่ไม่แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ อืม แบบ คุณอาจจะรู้สึก insecure ก็คือแบบไม่มั่นใจว่า สรุปความสัมพันธ์นี้มันมันยังไงต่อดีนะ อะไรอย่างเงี้ย จะจะเอายังไงต่อดีนะคะ คือ คุณค่อนข้างใช้ความอดทน เยอะอยู่มากๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อดทนคือสิ่งเดียวที่คุณทำได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้คือแบบ ถ้าไม่ทนแล้วมันก็ไม่มี เหมือนแบบแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม แบบ ถ้าไม่ทนมันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เพราะเพราะว่า เป้าหมายของคุณก็คือคุณค่อนข้างอยากจะแต่งงาน อยากจะจริงจังกับคนคนนี้นะคะ คือเหมือนแบบก็รู้แหละว่าเขาเจ้าชู้อะ แต่เหมือนลึกๆมันก็ยังอยากจะเอาชนะ แล้วก็อยากมีความแบบ อยากให้เขาหยุดที่เรา อยาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ มันดี มัน มันเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Hangman The M The Empress นะคะ คุณอยากเป็นตัวจริงของเขาอ่ะ คือไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่ชัดเจนเอ่ย หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณอยากต้องการที่จะแบบเป็นตัวจริงของเขาเท่านั้นนะคะ นี่คือเป้าหมาย เดียว เป้าหมายหลักเลยนะ ที่คุณ ต้องการนะคะ คือแบบ ถ้าฉันจะเป็นตัวจริงของเธอเท่านั้น ถ้าฉันไม่เป็นตัวจริง ฉันไม่ยอม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบจะเอา เอาคนเนี้ย อยากได้คนเนี้ย อยากเอาให้ได้ อยากเอาชนะ อยาก ลึกก็รักแหละ แต่ก็ยังอยากเอาชนะด้วยนะคะ รู้สึกว่าตัวเองแบบจะต้องเอาชนะคนคนนี้ให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆก็ตามแต่ แต่คุณรู้สึกว่า คุณต้องการที่จะเอาชนะคนนี้นะคะ ให้ได้ คือจะเป็นนิสัยค่อนข้างแบบอยากได้ก็ต้องได้ อยู่พอสมควรเลยนะคะ Hello friends บางคนถึงขั้นขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็บางทีก็อยากมีลูกกับเขา อยากแบบมีลูกด้วยกันน่ะ อยากมีลูกด้วยกัน อยากลองที่จะแบบว่ามีลูกกับเขา แบบถ้าฉันมีลูกกับเขา บางทีอาจจะแบบเขาอาจจะรักฉันมากขึ้น หรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ Two of Cups เนาะ ค่อนข้างมั่นใจว่าคนคนนี้เป็นคู่นะคะ แต่ถามว่าเครียดแล้ว toxic ไหม ก็ ก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้าง toxic นะ ความสัมพันธ์เนี้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันค่อนข้างที่จะแบบเจ็บปวด มันค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนมันโดนกระทำมาเยอะ อะไรอย่างเงี้ย แบบมันค่อนข้างที่จะแบบว่า มันเจ็บอะ เออ มันเจ็บอะ เอาง่ายๆ มันเจ็บเยอะอยู่นะคะ เจ็บเยอะอยู่เลยนะ กว่าจะแบบได้ลงเอยกัน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะ มันเหมือนมันก็ท้อ ท้อด้วยอะไรด้วยนะคะ ไม่ชัดเจนสักที แต่ แต่ถามว่าคุณหยุด หยุดที่จะแบบรักเขาได้ไหม หรือคุณหยุดที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ไหม ไม่บอกเลยว่ายาก เพราะว่าคือคุณเหมือน เหมือนแบบทุ่มเทความสัมพันธ์นี้มาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็คือคุณมีความแบบ อันนี้จริงไม่จริงบี้ไม่รู้นะ แต่คุณแบบค่อนข้างมีความอยากเอาชนะคนคนนี้มากๆอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่พี่อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า เอ่อ ในเรื่องนี้อ่ะ พี่อยากจะบอกว่า ถ้าคุณเป็น เป็นคนที่มาก่อนอะ แล้วคุณมั่นใจว่าแฟนของคุณมีมือที่สามนะคะ เอาแค่คนที่มาก่อนเท่านั้น คุณสามารถมาตัดมือที่สามกับเราได้ ตัดมือที่สามคืออะไรก็ ให้เขาแยกทางกับมือที่สามถ้าคุณมาอย่างถูกต้องนะแต่ว่าถ้าคนที่เป็นมือที่สามนะคะบี้ไม่ทำให้นะคะไม่ทำให้ส่วน คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนยังแอบชอบอยู่ไม่ได้ไปแย่งแฟนใครเขามาก็สามารถผูกจิตผูกรักได้ผูกจิตผูกรักคืออะไรก็สามารถที่จะแบบว่า เสริมบุญสัมพันธ์กับเขาได้ละกันนะคะแล้วก็จะมีคลาสเรียนให้นะคะก็เน้นในเรื่องของคลาสเรียนด้วยนะคะอืม ก็จะช่วยได้ให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น หรือถ้ารู้สึกว่าแฟนคุณแบบเจ้าชู้สุดๆเลยนะคะก็แก้กรรมความรักได้ซึ่งตอนนี้โปรโมชั่นเนี่ยลดอยู่ สี่พัน บาท ลดอยู่คนละ สี่พัน บาทคือลดเยอะมากนะคะคือเสียดายมากๆถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มาในเดือนนี้หรือว่าไม่ได้จองเอาไว้อะคือแบบ โปรปีหน้าของเราเนี่ยราคามันขึ้นแบบคูณสองเลยอะทุกคนปีนี้คือราคาดีมากอยากให้ทุกคนแบบไม่อยากพลาดแต่ถ้าไม่มั่นใจก็สามารถดูดวงก่อนก็ได้นะคะว่าเขาใช่คู่ไหมนะสำหรับบางคนที่ไม่มั่นใจแล้วก็บี้เชื่อมั่นว่าหลายๆคนก็อาจจะยังออกจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าไม่ได้นะคะก็ ลองมาดูดวงก่อนก็ได้ว่าเขาเป็นคู่ไหมคุณจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลามโนว่าเขาใช่คู่กับเราไหมบลาบลาบลาถูกไหมอืมนะคะ มาดูกันต่อนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรต่อคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อคะ High Priestess เนี่ย คือจริงๆบางทีอะ ไพ่ High Priestess อะมันไม่ใช่ผิดที่คนคนนี้นะมันอาจจะเป็นที่กรรมของคุณก็ได้นะคะช่วงนี้คนนิยมมาแก้กรรมความรักเยอะมากคือเหมือนมันเป็นกรรมของคุณที่คุณอาจจะ มีความความรักทีไรแล้วมันแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตลอดเลยหรือว่าอาจจะเป็นตัวสำรองของเขาตลอดหรืออาจจะเป็นแบบ หลายๆคนอาจจะเรียกว่าดวงเมียน้อยแต่บี้ไม่ได้อยากเรียกแบบนั้นเพราะว่าบี้แอบรู้สึกว่า เรื่องดวงอ่ะคือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมออ่ะถ้าใครกำลังแบบ เหมือนบี้เชื่อนะว่าหลายๆคนน่ะที่ดึงดูดมาเจอบี้อ่ะค่อนข้างท็อกเป็นเป็นเป็นความรู้สึกเศร้า toxic ในเรื่องของความรัก ลองมาปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะก็มีปรึกษาฟรีเบื้องต้นด้วยนะคะอาจจะไม่ต้องไม่ได้ดูดวงแหละแต่ว่าลองส่งเรื่องราวมาปรึกษาฟรีเบื้องต้นก่อนได้นะคะก็ add ไลน์มาได้ที่บาร์บี้จะปักหมุดแล้วก็เขียนไว้ตรงนี้เพราะว่า หลายๆคนน่ะคือบี้อยากจะบอกว่าดวงคุณแบบเป็นดวงแบบ ดวงตัวสำรองดวงเมียน้อยดวงแบบ คือมันคือบี้อยากจะบอกว่าคนเรามันเปลี่ยนได้จริงๆอ่ะมันอย่าอย่าไปคิดว่า หมอดูทักหรือหลายๆคนแบบบอกว่าเราเป็นแบบดวงเมียน้อยเป็นตัวสำรองเป็นแบบ แค่ตัวรองของคนอื่นเขาแล้วมันจะเป็นไปตลอดชีวิตแล้วทำให้หลายๆคนเลือกเดินทางผิดเนาะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะแบบ สามารถที่จะแบบ เหมือนมีชีวิตที่เป็นดวงใหม่ได้อย่างเงี้ยคือพี่บอกเลยว่ามันเป็นความคิดที่ค่อนข้างผิด ผิดพลาดมากๆนะคะ ดังนั้นให้ไปแก้ตรงนี้ซะนะมันจะดีขึ้นนะคะ มาดูกันต่อนะ Ace of Swords นะคะ Ace of Swords ก็คือไพ่แปดดาบนะ แปดดาบคือไพ่ของการ ผิดหวังเสียใจใช่ไหมผิดหวังเสียใจ ห้าถ้วย คือเหมือน คุณสิ่งที่คุณต้องการที่จะเอาชนะคนคนนี้ลึกๆแล้วคุณก็อาจจะอยากจะ แก้ปมความรู้สึกในอดีตของคุณด้วยที่คุณแบบ เหมือนพ่ายแพ้ต่อความรักตลอดรู้สึกว่าทำไมฉันถึงแบบอาภัพรักหรือว่าไม่ได้แบบโชคดีเหมือนเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยในในด้านของความรักอะนะคะ ทีนี้คุณก็อยากจะเหมือนจะเอาชนะคนคนนี้เพื่อที่จะแบบว่าเออรู้สึกดีรู้สึกแบบว่าเออฉันแบบแฮปปี้ขึ้นแบบฉันดูมีคุณค่ามากขึ้นนะแต่อยากจะบอกว่า ถ้าคุณไม่แก้กรรมหรือแก้ mindset ของคุณข้างในอะต่อให้ไม่ใช่คนนี้ก็ตามแต่คุณจะไม่มีทางสมหวังในเรื่องของความรักเพราะ สังเกตชีวิตของคุณก่อนหน้านี้นะคะ คุณเจอใครก็เป็นแพทเทิร์นเดิมความรักก็จะจบแบบเดิมๆนะคะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องคนนี้เสมอไปแต่แต่บี้ว่าคนนี้เขาอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับคุณเลยแหละนะคะที่ที่ค่อนค่อนข้างที่จะแบบว่า impact อะ impact ก็คือแบบ กระทบกระเทือนจิตใจหรือหรือค่อนข้างมีอิทธิพลอะ ใช้คำนี้ดีกว่ามีอิทธิพลทางจิตใจสำหรับคุณค่อนข้างมากนะคะเขาก็เลยเหมือนแบบเป็นแรงกระตุ้นให้คุณแบบอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากที่จะเอาชนะนะคะแต่จริงๆแล้วแบบมันต้องไปแก้ที่ต้นเหตุอะค่ะทุกคน แล้วบี้ก็เชื่อมั่นว่าทุกคนที่มาแก้กรรมกับบี้หรือว่ามามาทำตรงเนี้ยคือแบบการเงินก็ดีขึ้นด้วยนะคะก็ดูจากรีวิวต่างๆคืออยากให้ทุกคนแบบ สมหวังแล้วก็อย่าคิดว่าดวงมันเปลี่ยนไม่ได้นะคะมันมันเปลี่ยนได้จริงๆแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนได้มากหรือน้อยมันก็แล้วแต่คนนะคือบี้ไม่ไม่อยากที่จะแบบว่าให้ทุกคนงมงายว่าโหพลิกชีวิตแบบเป็นเศรษฐีแบบไม่ต้องทำงานทำการเลยอันเนี้ยคือไม่ได้นะคะเออแต่มันดีขึ้นได้ถูกไหมถ้าเราไม่เริ่มแบบวันนี้เราจะไปเริ่มวันไหนถูกไหมอายุเราก็มากขึ้นทุกวันถ้าเรามัวมานั่งรอความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย เราเมื่อไหร่เราจะสมหวังนะคะสักทีถูกไหมอืม มาดูไพ่สรุปกันดีกว่านะคะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโดนใจใครหรือเปล่าแต่พี่อยากจะบอกถึงคนที่เป็นตัวสำรองหรือเป็นเมียน้อยหรือเป็นดวงแบบรักสามเศร้าเป็นมือที่สามเงี้ยคือคุณสามารถมาปรึกษาบี้ได้เลยบี้ไม่บูลลี่อาบูลิจี้หรอกเออนะคะคือบี้เข้าใจแล้วก็บี้ก็ช่วยหลายๆคนแบบเยอะมากๆนะคะคือด้วยความที่เราทำเรื่องรักสามเศร้าเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะคะ ก็ช่วยหลายๆคนมาเยอะมากนี่ไม่ต้องกลัวนะโอเค ยังไงคุณก็ได้แต่งงานกับคู่แท้ของคุณ แต่บี้ไม่การันตีนะว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า ลองลองทักมาปรึกษาหลังไมค์ดู ลองส่งเรื่องราวของคุณมานะคะ ปรึกษาฟรีเบื้องต้นนะคะ ถ้าไม่ไม่ใช่ดูดวง สามารถปรึกษาฟรีได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ลองทักมาปรึกษาฟรีเบื้องต้นก่อนได้นะคะ ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงนะคะ ดีกว่าไม่มีที่พึ่งเลย แต่บี้บอกเลยว่าสุดท้ายคุณมีคู่ที่แต่งงานแน่นอน แต่บี้ไม่การันตีว่าเป็นคนนี้ไหม เพราะนี่คือการอ่าน random reading ถูกไหม นะคะ สุดท้ายคุณจะสมหวังอะเอาง่ายๆนะคะ โอ้โห แน่นอน สุดท้ายคุณจะได้แต่งงานค่ะ บี้ขอพูดเลยสำหรับคนที่อยากแต่งงานอยากสมหวังในความรักนะคะ เอ่อ บี้ไม่ขอคลิปนี้บี้ไม่ขอเจาะจงว่าเป็นคนนี้หรือเปล่า แต่ว่าบี้ขอให้คนที่เข้ามาดูแล้วมีบุญสัมพันธ์กับบี้แล้วฟังบี้จนจบถึงคลิปนี้นะคะ ถึงถึงนาทีนี้นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามแต่ขอให้คุณสมหวังนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่แบบดีมากนะคะ ถ้าคุณโสดคุณก็ได้แต่งงาน แต่ถ้าคุณ แต่งงานแล้วก็ได้แต่งงานอีกนะคะ หรือว่า คนรักของคุณก็จะกลับมาดีขึ้น เอาง่ายๆเถอะนะคะ คลิปนี้คือคลิปแบบ จบดีมากนะคะ บอกเลยจบดีมาก คุณมีบุญมากๆเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือคู่ของคุณด้วยจริงๆ คุณจะได้ลงเอยกับคู่ของคุณด้วยจริงๆนะคะ คุณมีบุญสัมพันธ์มากๆเลยอะที่คุณเข้ามาในคลิปนี้ ถึงแม้ว่าแรกๆอาจจะแบบดู toxic หน่อย แต่อันนี้มันดีมากๆ ให้คุณพิมพ์สาธุเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า สามตัวนะคะ สาธุเก้าเก้าเก้า สามตัว แล้วก็ขอพร ให้คุณสุขสมหวังตามคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวบี้จะไปกดไลค์ให้ บี้จะช่วย manifest ให้นะคะ บี้จะช่วย manifest ให้ แต่ถ้าใครอยากให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นนะคะ ให้ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวน้ำหอมเสน่ห์ตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าใครที่บี้กดไลค์นะคะ คนนั้นจะมีบุญสัมพันธ์กับบี้ แล้วขอให้คลิปนี้เป็นของคุณ แต่ถ้า ถ้าใครไม่ได้พิมพ์มานะคะ ก็ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ไม่ให้ไม่ให้คนนั้นละกัน เพราะว่า พลังงานนี้มันเป็นพลังงานแรนดอมอะบี้ขอคนที่ตั้งใจแล้วคนที่อธิษฐานจิตด้านล่างจริง ถ้าบี้เห็นด้วยแล้วบี้แบบ happy ที่จะ manifest ให้ เดี๋ยวอาจารย์จะช่วย manifest ให้ด้านล่างละกันสำหรับคนที่อาจารย์กดไลค์ขอให้สุขสมหวังนะคะ มีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์นะ ใครที่อาจารย์ไม่ได้กดไลค์ก็อย่าเคืองกันละกันนะคะ ก็รีบๆคอมเมนต์ละกัน ถ้าคอมเมนต์ช้าก็อาจจะไม่ว่างมากดไลค์แล้วนะคะ เออ ดังนั้นก็พิมพ์ไว้ก็ได้นะคะ สาธุไว้ ต่อให้ไม่ได้กดไลค์ยังไงก็คลิปนี้ก็เป็นของคุณอยู่แล้ว เพราะคุณ manifest เองนะคะ อยู่แล้วนะคะ สาธุเก้าเก้าเก้า สามตัว แล้วก็พิมพ์ คำอธิษฐานของคุณนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่กล้าพิมพ์แบบอายอ่ะ เดี๋ยวแบบมีคนล้ออย่างเงี้ย เอา account อื่นมาพิมพ์ก็ได้นะคะ ดีกว่าคุณเสียเวลา ยี่สิบ กว่านาที แล้วคุณไม่พิมพ์ แล้วคุณแบบไม่ได้อธิษฐานจิต สุดท้ายคุณก็ฟังเปล่าๆนะคะ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนาะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง เดี๋ยวบาร์บี้จะแผงเพนดูลัมให้นะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้างนะคะ มีราศีพิจิกค่ะ มีราศีมีน ราศีมิถุนนะคะ ราศีโอ้เยอะมากเลยอะ ราศีกันธนูค่ะ โหเยอะเยอะแบบเยอะมากฉับ มา เอ่อ เพนดูลัมกัน เอ๊ะ บาร์บี้เอาไว้ไหนอะ มีไหมอะวันนี้คลิปนี้ โอเคมี เพนดูลัมเลยนะคะ วันนี้บาร์บี้ขออนุญาตหยิบยกเพนดูลัมตัวนี้เลย ใครที่มีนะบี้บอกเลยโชคดีมาก ใครที่มีเพนดูลัมตัวนี้โชคดีมาก ตัวนี้นะคะ เสริมในเรื่องของความรัก ใช่ไหม เดี๋ยวบี้ขอ บี้อยากได้สีนี้อ่ะ อ่า สำหรับคนที่ไม่สมหวัง คนโสด หรือคนที่มีแฟนแล้วสามารถซื้อคู่กับ เออเขาเรียกว่าอะไรกับแฟนได้นะคะ ตัวนี้เป็นเพนดูลัมแข่งความรักนะคะ สุขสมหวัง ปลุกเสก เรียบร้อยดีมากนะคะ อ่ะ ตัวนี้เลยนะคะ มีโปรสองแถมหนึ่งคล้าอย่างอื่นได้นะ อ่ะ ตั้งคำถามได้เลยนะคะ คำถามอะไรก็ได้ ตั้งคำถามได้เลย คำถามอะไรก็ได้นะคะ ถ้าใช่หน้าหลัง ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวา ถ้าบางทีอาจจะหมุนค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา เอ้ย ถ้าใช่หน้าหลัง ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวา บางทีอาจจะหมุน ถ้าใช่ซ้ายหน้า โอ้ไม่รู้จำไม่ได้ละ แต่มันหน้าหลังอะ หน้าหลังคืออะไรนะ จำไม่ได้แล้วที่เห็นไหมอาจารย์งงละ อาจารย์ไม่ได้แขว่งเองนะ เขาแขว่งเองนะ หน้าหลังอะ เออ หน้าหลังคืออะไร ลืมอะ ตามนั้นนะคะ ตามนั้น โอเค ตามนี้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ